อืมสวัสดีครับพี่น้องนะฮะ
สวัสดีครับ
มวลชีวิตก็ได้แล้วนะครับ ซอยจู้เนื้อน่องสดสดนะครับแล้วก็มี ผักหนอกประเทศไทย โหระพานะฮะโหระพาโหระพาของแท้เลยนะฮะวันนี้ มันก็เพิ่งได้กินนี่แหละมันปลูกมาตั้งนานนะครับ อ่ะ
ให้ลำ
ไม่ได้ก็แหละ โชว์พี่โชว์น้องแล้วเนาะ อืม แต่ที่เพี้ยอะไรด้วยเนอะ
นะ
อืมมาครับ อืม เจ้าคมและเจ้าเป็ดจ้าสุดยอด เอามานำหนาหลายหัวละผ้าแล้วเสียงมัวอยู่นะ
อืมเนื้อนะ เนื้อชิ้นหนึ่ง
อืม นี่ครับ ลูกให้มาสองเพี้ยนเพชรเป็ดเจ้าเนาะ
อืมนั่นเฉยมั้ง 好了，好了。
เอามือมาแล้วก็มา มาแล้วก็มา อาจารย์ใหญ่มาจำมาใหญ่มาจำกัน ก็เลยปั้นเนื้อมาเมื่อสี่สองสามปัดมาเมื่อ อาจารย์เมื่อย้อนนี่นานเฮือนนะกะ เมื่อย้อนนี่นานเฮือนนะกะไอ้นาตึกจีกะเด้อ เออ เมื่อย้อนนี่นานเฮือนได้ได้
มันสูงอ่ะ
เอามือจีนี่วะน่ะ
เอามือลีเลยก็มือมืออย่าตกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากกินเอามือจีนี่อืม
เอามือเอามือลีเลย
อืม
แต่กันมาแล้วมัน
กากาเออนั่นแหละเคยอุ้มมือจีเลี้ยงกันนะกะ มือจีอันชวนก็เลยกะ
เอามือลีเลยไอ้เมือง
น้องหมาล่ำเลยนะ มันเดี๋ยวไม่ค่อยได้กินเนื้อนะฮะก็ เอาไปให้จิ หันมันให้เนี่ยหันหันเอาถ่ายคลิปเนี่ยเนี่ยออกกลางบนกันเลยค่ะ
อืม
อืม หวาน น่ายอดที่ไหนมีความมาต่อยอ่ะ
นี่มาอาสุนังหน้าเงาแล้วก็น้ำกันอ่ะ
อืมก็ว่าน่าให้เพียงตรงไหนยอดมันมี
อืม
น้ำกุ้งอ่ะ
มันตั้งหน้าอ่อนนั่นก็ได้
อืมหน้าอ่อนก็แล้ว เออพวกขนาดแกต่อยหน้าอ่อนนี่เลย
อืม ใช่มือคำมาไปมือคำมากว่าไงมือคำเขากว่าเอียง ปัดเรามีแนว ที่ปากคำแนวเลยเอียงหมดเลย
อืม
ยินหมดเลย มันคือผู้พาพาหมดเลยนะ
หวานไม่กังอ่ะ สุดยอดครับ บางคนก็บอกว่า มนกินเนื้อสดแล้วเป็นปับอ่าเป็นปอบมั่งเป็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มนก็ต้องขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินดิบด้วยนะครับเนาะพี่น้องเนาะมนไม่แนะนำให้พี่น้องกินดิบนะครับเป็นกินดิบเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม
นะครับเพราะว่าที่มนกินดิบเป็นอ่ะมนก็รู้จากอ่าคนอีสานหรือว่าคนไทยหลายๆคนที่เขา ชอบกินดิบกันนะครับ มาน้องเปา กินเนื้อดิบ พูดเล่นเดียวอ่ะคนเด็กเขาไม่กินกัน หนูก็ มนก็รู้จากนั้นมนก็เลยกินเป็นนะฮะ สด
อืม
ที่ปั้นมาแถวนี้เลยเนาะ
มันขุดทางมือยังอ่ะ
ใช่ อืมหมายมัน
อะไร
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ อืมอะไร
เท่าอ่ะ
อืม ไล่หมามันไป อืม หมาก็เยอะเหลือเกินฮะ ไงไอ้ไร ดูลู อืมอืมอืม จีเตรียมมวน ปล่อยเขาอิ่มแล้วนะฮะอืม
มาตอนนั้นมันก็มือหอลิงมานี่มันหูจักกองอะไรนี่เข้าหนังมา
ใช่ ใช่ฮะ
อืม
ขอโทษครับคุณกำลังก็อย่างนี้ อืม ไม่ควันไปเลยมา ยังเอาไปเห็นเสียงมันไม่ออก
พักกินกับหวานนั่นน่ะ
อืม
อืมน้ำดินนั่นน่ะ
อืมเจ้า
อะดูอันพักอันพักมีเงาไว้นะมันลง ยาวนะ ไว้ตัวหัวอย่างเงี้ย
ไม่เหรอ
อันพักมีมันใช่ไหม
อืม
จะมีใหญ่ลงอ่ะ เอาเนื้อพูน่ะ ไฟลงอย่างเงี้ย
อืม ก็ฟัง อืม ก็ อืม สุดยอดครับ อืม อร่อย อืมหมดเกลี้ยงนะกึดกำไว้ปังอะ
กินกิน
สนะพอลีแล้ว หมดเป็นถาดเลย นะคะพี่น้องเนาะสุดยอดจริงนะครับ ทีนี้เราดูบ่าวปังกินชิ้นสุดท้าย บรรยากาศยามแรงนะคะพี่น้องที่นี่ก็ ช่วงหาจักรจันทร์อาที่สีเขียวสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไว้ ตรงย่าเนี่ยมีเป็นอะไรไพ่ไม่คำว่านั่นจื้ออันไพ่ไม่หึงเอาเนื้อนั่นก็ไตเข้ามา
อืม
อ๋อยังงั้น มีมีนะเปี้ยมันเสียวเจ็ดตัว
มันออกนกคุม มันออกนกคุมอ่ะตั้งไห้บนก็ได้มี
มันเป็นมันเป็นเหล่านั่นแหละ ฝ่ายมันเงินนำหนัก ก็ลงยูทูบ
อ่า อ่ะโอเคครับพี่น้องเนาะเมื่อชิวก็ได้หลังแลนก็จะลาพี่น้องก่อนนะสำหรับคลิป น้องน้องลายหมดเกลี้ยงเลยครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมนชีวิตคนไตยในต่างแดนกับปอปังนะครับขอบคุณติดตามขอบคุณที่ติดตามครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะพูดจาไม่ชัด